ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาคลิปในวันนี้กันนะครับก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ KAÏ Cleanser Cleanser ทำความสะอาดอวัยวะเพศชายนะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นน้ำยาล้างไข่นั่นเองนะครับสิ่งนี้เหมาะสำหรับผู้ชายที่รักสะอาดนะครับหรือว่าผู้ชายท่านใดก็ตามนะครับที่ขาดความมั่นใจหรือต้องการความมั่นใจเพิ่มนะครับในเรื่องของกลิ่นนะครับไม่ต้องการให้มันมีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ออกมาจากตัวเรานะครับ cleanser นี่ไม่เหมือนกับสบู่นะครับแต่ไม่เป็นอันตรายนะครับสามารถโดนส่วนอื่นในร่างกายได้นะแต่เราจะใช้เฉพาะจุดเท่านั้นนะซึ่งก็คือบริเวณน้องนั่นเองนะครับผมตอนนี้มีสองกลิ่นนะครับ warm กับ fresh ทั้งสองกลิ่นล้วนจุดประสงค์เดียวกันทั้งหมดนะครับสะอาดหอมไม่เหม็นอับกลิ่นไม่ฉุนนะครับลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับแล้วก็ล้างออกง่ายนะแล้วที่สำคัญนะครับก็คือผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับว่าเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงชอบด้วยนะครับหากคุณกำลังตามหานะครับสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับเวลาที่คุณอยู่กับแฟนออกเดทกับผู้หญิงนะครับหรือว่าต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสิ่งนี้ก็เหมาะสมกับคุณนะครับ KAÏ Cleanser นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็พิกัดของ KAÏ Cleanser เนี่ยไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าหากใครสนใจนะครับก็สามารถกดตามลิงก์ได้เลยนะสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับอย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับเอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์จี้เข้ามาใหม่นะเป็นจี้ที่ spoil มาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เห็นหน้าเห็นตาเห็นโหนกันมาตั้งแต่วันแรกๆแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังอ่ามุมมองความคิดจากผมหน่อยแล้วกันนะครับว่าจี้อีเวนต์นี้นะครับหรือว่าจี้เลหลังเนี่ยมีชิ้นไหนบ้างที่ผมสนใจนะครับอ่ะโอเคนะครับก็มาเริ่มเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับอ่าเอาที่จี้ข้างล่างเลยหลังก่อน เอาของเลหลังก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ของเลหลังที่กลับมานะครับก็จะมี บอร์ดโดนโลซูเปอร์นะครับโดนกระขังเพชรนะครับแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบโลซูเปอร์อันตรานะครับผมแล้วก็หมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับก็มาด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นเนาะในหลังนะครับเดี๋ยวไล่ดูเลยชิ้นเลยชิ้นไหนน่าสนใจบ้างนะครับชิ้นนี้ สรุปสั้นๆนะครับจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับดีมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นจี้ที่แบบว่าอ่าถามว่ามันดีไหมมันมันไม่ได้แย่ครับแต่มันไม่ได้เป็นจี้ที่แบบจะ fix ว่าต้องมีทุกคนขนาดนั้นไม่ได้เป็นจี้ข้างล่าง top meta ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอ่าถ้าเกิดว่าเราชอบสไตล์แบบ no copy อย่างเงี้ยจะมีก็ได้นะครับแล้วแต่มันเป็น ไอ ดี ที่แบบมีก็ไม่เดือดร้อนอะไม่มีก็ไม่เดือดร้อนเหมือนกันนะครับมีก็ดีไม่มีก็ไม่เดือดร้อนดีกว่าพูดงี้ดีกว่าเข้าใจง่ายนะครับอ่ะเอาเป็นว่าใครที่ชอบนะครับใครที่ชอบอยากจะแบบ อ่าสะสมจี้คลางแบบที่แปลกๆที่คนเขาไม่ค่อยทำกันหรือว่าอ่าจี้ที่มันดีแหละนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับอะไรแล้วดีอยากจะไปลองแบบจัดเซตอะไรแปลกๆดูอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าชิ้นนี้ทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเอาแค่ของที่มันจำเป็นก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับอ่ะโอเคนะครับต่อมา โดนกักขังเพชรนะครับชิ้นนี้เป็นนนก๊อปปี้เป็นขังคุกนะครับแล้วก็เป็นการเอฟเฟกต์อันตรายนะครับอ่ะก็จะมีสอง skill หลักๆนะครับก็คือการเอฟเฟกต์แล้วก็ขังคุกนี่แหละที่ได้ใช้นะครับบางคนเนี่ยนะครับที่เขามีของเยอะๆแล้วเขาก็ทำไว้นะจี้เนี่ยเพราะว่าเผื่อมันเอาไปได้ไป จัดเซตเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมก็สามารถนำไปจัดเซตเพิ่มเติมได้นะครับเป็น set item ที่มันแบบอ่าแปลกไปจากเซตมาตรฐานนะครับหรือว่าจะเป็นเซตที่มันไม่จำเจเกินไปนะครับหรือเราอาจจะไปแบบบรรลุเซตใหม่มาเงี้ยแล้วมันจำเป็นต้องใช้พอดีก็สามารถทำได้นะเอาง่ายๆว่าถ้าเรามีไอเดียนะครับเราก็สามารถที่จะทำมาเล่นได้นะครับแต่ถ้ายังไม่มีไอเดียก็ข้ามไปก็ได้นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะแล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับคือจี้เนี้ยมันกันเอฟเฟกต์อันตรายนะกันเอฟเฟกต์อันตรายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นอ่าเปอร์เซ็นต์มาตรฐานเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ หกสิบห้า นะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงจะสามารถใช้งานจริงได้นะครับอันนี้สำหรับมุมมองความส่วนตัวของผมนะผมก็ยังมองว่ามันเป็นจี้ที่มีหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนะครับต่อมาอุปกรณ์เขียนแบบโลซูเปอร์อันต้านะครับอันนี้นะครับก็ใช้กับการ์ดตัวละครหลายๆตัวได้นะครับเช่นอาจจะเป็นชาชานะครับฮอรัสนะครับประมาณนี้ได้ใช้นะครับหรือว่าตัวละครอื่นๆที่ใช้แปลนอย่างเงี้ย ถามว่าฮุนเล่นไหมฮุนเล่นได้แต่ว่าฮุนมีเซตจี้ที่มันลงตัวอยู่แล้วนะครับก็คือเซตที่ใส่แปลนบัตรเชิญเนาะซึ่งถ้าจะเอาจี้นี้ไปเล่นกับฮุนเนี่ยก็ได้นะครับแต่มันก็ต้องปรับเซตกันนะครับซึ่งถามว่าถ้านำไปเนี่ยเล่นได้หลายตัวไหมผมก็คิดว่าเล่นได้แค่เฉพาะบางตัวนะครับมันเป็นจี้แบบเฉพาะทางอะนะครับเฉพาะทางว่าอย่างนี้ดีกว่านะแต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งตัวที่มันมีชาร์จโล่นะครับเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะก็เป็นเปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่ที่ค่อนข้างไว้วางใจได้ที่สุดแล้วนะครับอืมเนาะต่อมาก็จะเป็นหมวกราชาที่ถูกเนรเทศนะครับก็ชิ้นนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ยังคงได้รับความนิยมนะครับแล้วก็ยังคงติด meta อยู่นะยังเป็นหมวกที่ดีอยู่นะครับซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับแยกก่อนนะเป็นผู้เล่นใหม่ก่อนนะผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะมีหมวกไว้ก่อนนะครับหมวกป้องกันแล้วก็ skill ในเนรเทศเนี่ยถือว่าจำเป็นนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าเป็นผู้เล่นแบบที่มีหมวกอื่นๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยเช่นหมวกกันนิบัฟนะครับหมวกนู่นหมวกนี่หมวกนั่นนะครับผมมีหมวกใช้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ว่ายังขาด skill เนรเทศอยู่ยังไม่มีหมวกเนรเทศนะครับผมก็แนะนำว่าให้บีบมือรอสักนิดนึงนะครับรอทำเป็นหมวกท้องฟ้าไปเลยนะครับแล้วก็จะได้ไปจัดเซตที่มันได้ skill เพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนะครับอธิบายได้ง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีจี้ตระกูลเนรเทศอยู่แล้วนะครับเป็นชิ้นอื่นๆที่เราสามารถ adapt เล่นเป็นเซตได้อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถใช้เซตเดิมเล่นไปก่อนได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำแต่ถ้าเกิดว่าอ่าเราเนี่ยยังไม่มีจี้ตระกูลเนรเทศเลยนะครับยังไม่มีหมวกดีๆใช้เลยนะครับก็สามารถนำไปเติมช่องว่างที่ขาดได้นะครับสำหรับหมวกราชาที่ถูกเนรเทศก็ไม่แย่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเล่นเป็นตัวจบไปเลยก็ใช้เป็นหมวกท้องฟ้าก็ได้นะครับรอทำหมวกท้องฟ้าแล้วใช้จี้ที่มีไปก่อนนะครับอ่าใช้ที่มีไปก่อนแล้วก็รอทำหมวกท้องฟ้าเป็นตัวจบทีเดียวนะครับอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของเราแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าหมวกท้องฟ้ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับอันนี้เราก็ทำไปก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรายังขาดองค์ประกอบที่มันสำคัญพอดีนะครับขาดหมวกขาดเนเทศพอดีที่อยากจะมีนะครับหรือว่ายังไม่มีหมวกดีๆใช้เลยนะครับหมวกใบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูของใหม่กันบ้างดีกว่านะครับว่าของใหม่เนี่ยมีชิ้นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับก็ชิ้นแรกเลยนะครับปืนหมัดโล่ซูเปอร์นะครับปืนหมัดโล่ซูเปอร์นี้นะครับก็ จะเป็นจี้ข้างหลังที่ถูกอัปเกรดมาจากตัวของเพชรน้ำเงินโล่ซูเปอร์นะเดี๋ยวลองมาดูที่ความสามารถเป็นไง ทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับชาร์จโล่ซูเปอร์สูงสุดสองขั้นนะครับเมื่อไม่แสดงผลเนี่ยเติบโตเพิ่มทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่อมาเมื่อทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับอันนี้ก็จะเป็น skill มาเตะทั่วไปนะครับผมอ่าแล้วก็ที่แถมมาอีกหนึ่ง skill นะครับไม่ใช่แถมสิต้องบอกว่าเนี้ยเป็น skill หลักแล้วมาเตะเนี่ยคือแถมนะอ่า skill หลักอีกหนึ่ง skill โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่จะใช้กับฉันนะครับซึ่งถือว่า อ่าเป็น skill ที่เป็นจี้ที่เป็น skill ที่ค่อนข้างอ่าได้ใช้นะครับหลาย skill ทุก skill เลยนะครับในปืนหมัดโล่ซูเปอร์นี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นจี้เครื่องรางที่น่าจับจองนะครับแล้วก็ทรงคุณค่าที่เราควรจะตามหามันนะครับเพราะว่าจี้ชิ้นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานำไปใส่เป็นอ่าออฟกันขังคุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะได้คุณสมบัติที่คล้ายๆกับเพชรสีน้ำเงินโล่ซูเปอร์นะครับแล้วก็พ่วงมาด้วย skill หมัดเตะนั่นเองนะซึ่งถือว่าแจ่มมากๆเลยนะครับมีการ์ดตัวละครบางตัวที่ติด top meta ในปัจจุบันตอนนี้ต้องการใช้จี้ชิ้นนี้นะครับแล้วอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเซตเพื่อรีดประสิทธิภาพของการ์ดตัวละครเหล่านั้นออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีตัวอะไรบ้างละกันแต่ก่อนอื่นขอทำความรู้จักกับบัตรเชิญละเว้นการยกเว้นก่อนละกันนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางพื้นฐานหลังจากนั้นสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ที่ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณของฉันนะครับมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับละเว้นการยกเว้นค่าผ่านทางนะครับแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณในพื้นที่ที่ตกนะครับอืมถือว่าเป็นบัตรเชิญที่ combo คอมจอยกันดีนะครับเหมาะกับการตัวละครที่โจมตีลงเมืองนะครับซึ่งถ้าถามว่ามันดีไหมมันดีนะแต่ว่ามันจะดีกว่าเซตมาตรฐานที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันไหมก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการตัวละครที่โจมตีเรียกลงเมืองโจมตีกายภาพเนี่ยมันมีน้อยกว่าสาย ขังคุกขโมยเงินอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าถามผมอะเป็นจี้เครื่องรางที่สะสมนะครับจะมีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วแต่เราแล้วแต่ดุลพินิจนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเอกลักษณ์ของจี้เนี่ยคือความแพงของเมืองนะครับคือถ้าเกิดว่าใครต้องการบัตรเชิญที่เพิ่มค่าผ่านทางได้ไวๆอ่ะนะครับเอาไปใช้กับการ์ดตัวละครที่มันเมืองถูกอ่ะก็สามารถนำไปเล่นได้และพ่วงพันธ skill ที่ไม่สามารถยกเว้นค่าผ่านทางได้ด้วยถ้าฝ่ายตรงข้ามมาตกยังเมืองที่ล็อกค่าผ่านทางของเรานะครับซึ่งในนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะถ้าเกิดว่าใครอ่ายังขาดองค์ประกอบที่เล่นแล้วแบบเมืองไม่แพงเงี้ยนะครับเราไปเล่นการ์ดตัวละครที่มันโจมตีลงเมืองแล้วเมืองดันไม่แพงขึ้นมาก็สามารถนำ อ่าบัตรเชิญชิ้นนี้ไปกลบจุดอ่อนตัวนี้ได้นั่นเองนะครับและนี่นะครับก็คือหน้าตาของเซต item ของการ์ดตัวละครสุดสาครนะครับที่ถูกปรับเปลี่ยนมาใหม่โดย ปืนหมัดโล่ซูเปอร์นั่นเองนะครับซึ่งผมจะขอสมมุตินะครับว่าเพชรน้ำเงินโล่ซูเปอร์อันนี้นะครับคือปืนหมัดชิ้นใหม่นะอ่าสมมุติไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการแนะนำเพราะผมก็ยังไม่ได้ปิดมันมานะครับอ่ะก็ ก็จะประกอบไปด้วยจรวดระเบิดป้องกัน bubble นะครับเป็นจี้ลิงก์ของสุดสาครนะครับแล้วก็หมวกท้องฟ้านะครับแล้วก็จะเป็นตัวของปืนหมัดโล่ซูเปอร์นะครับแล้วก็ราชาที่ถูกเนเทศกักขังนะถามว่าเซตนี้นะครับดีกว่าเซตมาตรฐานยังไงเซตมาตรฐานก็คือเหมือนเหมือนเซตนี้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากจี้ลิงก์เนี้ยให้กลายเป็นปืนหมัดสุดสาครนะครับอ่าแล้วพอเราเปลี่ยนตัวนี้นะครับจากปืนหมัดสุดสาครให้กลายเป็นจี้ลิงก์แล้วก็เปลี่ยนตัวอ่าหมัดที่หายไปเปลี่ยนเป็นหมัดใหม่เนี่ยนะครับเป็นหมัดอ่าปืนหมัดโล่ซูเปอร์เนี่ยนะครับเราจะได้อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างใช่ไหมครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยดีขึ้นยังไงนะครับยกเว้นธรรมทางจากจี้ลิงก์นั่นเองนะครับจี้ลิงก์เนี่ยมันจะมียกเว้นธรรมทางเราก็จะมีสุ่มยิงระเบิดตามใจฉันนะครับซึ่งไอยิงระเบิดกับยกเว้นธรรมทางเนี่ยถือเป็น skill ที่สุดสาครค่อนข้างชอบนะครับใน meta ปัจจุบันตอนนี้จี้ลิงก์มันค่อนข้างมีบทบาทอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีการ์ดตัวละครที่โจมตีลงเมืองมากขึ้นจากก่อนหน้านี้นะที่มีแค่สายขโมยเงินเท่านั้นนะครับมันก็เลยทำให้การ์ดตัวละครสุดสาครเนี่ยคิดว่าถ้ามี skill ยกเว้นธรรมทางมาป้องกันตัวเองมากขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะดีนะครับแล้วก็เราได้เปอร์เซ็นต์ป้องกันขโมยเงินที่มากขึ้นด้วยจากตัวจี้ลิงก์อันนี้นะครับจากแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มเป็น ห้าสิบห้า แล้วนะครับจะให้เราเปลี่ยนเป็นเซตมาตรฐานให้เป็นเซตเนี้ยนะสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็จะประมาณนี้นะครับได้ skill ยกเว้นธรรมทางเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ skill ยิงระเบิดเพิ่มมานะครับแล้วก็ได้ skill ป้องกันขโมยเงินที่มากขึ้นจากเซตมาตรฐานนะครับได้เปอร์เซ็นต์ป้องกัน debuff ที่มากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ drop ลงมีสองอย่างคือเปอร์เซ็นต์ในการใช้ skill กันวิกเนี่ยจะลดลงจากปืนหมัดสุดสาครที่มันมีเปอร์เซ็นต์ถึงอ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการป้องกันขังคุกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปใส่เป็น off มันก็จะลดลงเหลือแค่สี่สิบนะครับซึ่ง off ที่มาขาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าใครได้ทำเอาไว้เนี่ยนะครับก็จะลงตัวพอดีเลยกับเซตประมาณนี้นะครับอันนี้ผมก็มาแนะนำให้นะสำหรับการ์ดตัวละครสุดสาครนะครับนักรบไว้เคที่นะครับนักรบไว้เคที่เนี่ยถือว่าเป็นการ์ดตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับที่เหมาะกับ ปืนหมัดโล่ซูเปอร์มากๆเลยนะครับก็เช่นเดิมนะครับผมจะสมมุติว่าเพชรน้ำเงินโล่ซูเปอร์นี้นะครับคือปืนหมัดโล่ซูเปอร์ละกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบจี้รถบัสนะครับที่เล่นกับน้องเคที่นะก็จะออกมาเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับจะมีรถบัสเบรกแตกนะครับราชาเนเทศกัปตันนะครับแล้วก็หมวกท้องฟ้าแล้วก็จี้ใหม่นะครับอ่าซึ่งถ้าจัดเป็นอย่างนี้นะครับเราก็จะได้ skill เพิ่มเติมมาจะเป็นตัวของจัดโอลิมปิกนะครับแล้วก็จะมีทอยต่อนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของปืนหมัดนะครับปืนหมัดที่เอาไว้ combo กับหุ่นไลกาเวลาเคที่วิ่งผ่านจะมีโจมตีมากขึ้นนะครับแล้วก็เซตนี้นะครับก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ยังคงความดั้งเดิมไว้อยู่นะครับไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้าไปแล้วก็ยังคงเป็นเคที่แบบมาตรฐานอยู่นะครับแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือหมัดเตะนั่นเองนะก็จะประกอบไปด้วยหมวดท้องฟ้านะครับราชาเนเทศกักขังนะครับซูเปอร์แคทแมวบินนะครับเพชรสีน้ำเงินโล่ซูเปอร์นะครับก็ต้องบอกว่าการ์ดตัวละครหลายๆตัวเนี่ยเปลี่ยน main เปลี่ยนจี้ไปเยอะเลยนะครับแต่ว่า ก็ถ้ายึดเอาแค่ สอง ตัวเป็นเคที่กับสุดสาครที่เป็นแบบระดับ top เซิร์ฟตอนนี้นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นี่แหละนะครับ ก็เป็นเซตที่แบบว่าเสถียรนะ แล้วก็ค่อนข้างดีกว่าเดิมนะครับ ประมาณนึงเลย เพียงแต่ว่าเราต้องหาออฟป้องกันขังคุก สี่สิบ เข้ามาใส่นะครับ ซึ่งใครที่ซื้อทัน ใครที่ยัดทัน ก็สามารถนำจี้ใหม่ที่ผมแนะนำในอีเวนต์เนี้ยมาจัดเซตเล่นกับการ์ดตัวละครเหล่านี้ได้เลยนะครับ สิ่งที่ต้องการก็คือออฟกันขังคุก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ถ้าเรามีแล้วเนี่ยเราก็สามารถจัดเซตตามนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็มาแนะนำได้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จริงๆมันก็มีการ์ดตัวละครอีกหลายตัวนะครับ ที่สามารถนำไปประกอบควบคู่กับ จี้ใหม่ชิ้นนี้ได้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้นำเสนอออกไปเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ แต่ผมจะบอกเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ ปิดสุดสาครเวอร์ชันนี้มานะครับ ก็คิดว่านำมาเล่นกับ จี้ใหม่ได้นะครับ เพราะว่าสุดสาครตัวนี้เนี่ยนะครับ เราเคยมีข้อติกับเขาใช่ไหมว่าปืนหมัดเนี่ยมันมีแค่ปืนหมัดหัวเลกาที่มันดีๆอ่ะปืนหมัดหัวเลกาเนเทศปืนหมัดหัวเลกากาติบัฟใช่ไหมครับ แต่พอเป็นจี้ปืนหมัดโลกซูเปอร์นะครับสุดสาครตัวนี้ที่มีหัวเลกาในตัวเนี่ยสามารถนำมา combo คอมจอยกันได้ดีมากนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีการ์ดตัวละครตัวนี้นะครับ มีเจ้าตัวสุดสาครนักรบตัวเนี้ยสามารถนำไปเล่นกับจี้ใหม่ได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ทำรีวิวออกไปนะ ในช่องของผมเนี่ยยังไม่เคยมีรีวิวนักรบอัคคีสุดสาครเลยนะ ผมก็อยากทำเหมือนกันไว้เดี๋ยวยังไงผมก็จะลองหาไอดีมาทำดูแล้วกันนะครับว่าสุดสาครในร่างนี้มันเก่งหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเราใส่จี้ใหม่เข้าไปนะครับ เห็นเขาลือกันว่าอ่า skill การขโมยเงินของการ์ดตัวละครตัวนี้มันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวจากช่องผมแล้วกันนะครับ ถ้าผมหา ไอ ดี มารีวิวได้นะ แล้วผมจะนำมันมารีวิวกับจี้ปืนหมัดโลกซูเปอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำอีเวนต์นะครับ